ยายาม
คุณน้อยเองค่ะพุ่มพวงเองค่ะครู
นะครับ คุณน้อยนี่แหละ คุณน้อยพุ่มพวงนี่แหละพุ่มพวงครูโทนี่แหละนี่
แก He just wait minute
Yeah, wait, wait minute.
he
Oh, I'm so excited.
wait minute.
Wow.
Hello, teacher.
Oh, wow.
You
I'm so excited and so
see.
How are you?
happy to see you here.
สวัสดี ไหม
Yeah, to see you here. สวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
Hello สวัสดีครับ Hello
สบายไหม
สวัสดีไหม
Wow. Yeah. Wow, welcome to Thailand. Let me know about you.
Thank you.
Say something with me, with us. Yeah, say something with us.
Okay.
Yeah.
Yeah, they said you're going to teach me Thai.
Ah, nice to meet you too. Yeah. Let me know about you a little bit. Can you say something a little bit with us here? Yeah.
Yeah, I've been here for about 3 days.
Yourself a little bit.
Oh, no,
Yeah.
6 days, 6 days.
ตอนนี้นะครับ ตอนนี้เรามีพูดง่ายๆก็คือมีชาวต่างชาติ ซึ่งเป็นลักษณะคือเป็นแฟน พูดง่ายๆเป็นแฟนของลูกศิษย์นะครับ ลูกศิษย์ของครูโทนี่ ซึ่งเขามาเยี่ยมนะครับ เขามาเยี่ยมครั้งแรก แล้วเขาก็อยากให้ทักทายกับเพจเรากับครูโทนี่นะครับ ตอนนี้คือจากคุณน้อยเนี่ย จากคนที่แบบว่าภาษาอังกฤษไม่เข้าใจคืออะไร ก็ไปต่อสู้มาเรียนมานะครับ จนมีเพื่อนเพื่อนดีๆนี่แหละนะครับ ความสัมพันธ์ดีๆ มิตรภาพดีๆนี่แหละ ตอนนี้ก็มาเยี่ยมเราที่ประเทศไทยแล้วนะครับครูโทนี่ก็ดีใจที่สุดเลยนะครับ ทุกท่านดูนะครับตอนนี้ตรงนี้คือเกิดจากความตั้งใจ เกิดจากเขาเรียกว่าการเรียนรู้การพัฒนาตนเอง จนได้มิตรภาพดีๆนะครับ ตรงนี้ซึ่งครูโทนี่ดีใจที่สุดนะครับ ดีใจแบบว่าเราเห็นความสำเร็จของลูกเห็นความสำเร็จของลูกอะครับครูโทนี่ดีใจ
ขอบคุณค่ะครู
สวัสดีค่ะ
มากๆเลย
ขอบคุณค่ะครู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสิยา
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดี
คุณ
สิ
ค่ะทุก
สิยา
ยา
คน
สวัสดี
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 ครับ
ค่ะพี่สิยา
ค่ะน้องอุษาสวัสดีค่ะ
จ้า
สวัสดีค่ะพี่สิยา
สวัสดีทุก
สวัสดีครับ
Hi hello
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนค่ะ
สวัสดีครับอ๋อ สวัสดีครับแกพูดไทยได้ด้วยนะครับเนี่ย
good afternoon <laughs>
นิดหน่อยนิด
สวัสดีครับ
นิดหน่อยนิดหน่อย
นิดนิดนิด
นิดหน่อย
Yeah.
คุณน้อยคือเจ๋งแท้คุณน้อยคุณน้อยคือเจ๋งแท้
นิวน้อยสิทธิ์โทนี่
น้อยสิเธอนี่
เจ๋งแท้ฮะก็คือเจ๋งแท้ฮะ
พี่เรยาสวัสดีค่ะ
โอ้แอดมินบอกว่า
สวัสดีค่ะคุณสยา
วันนี้จะมีคนมาเซอร์ไพรส์นะก็เลยบอกว่ารู้เลยรู้แล้ว
How are you
รู้แล้วคิดว่า
Are you
today?
ไม่ผิด แน่นอน
Oh, I'm well. I'm just finished come from อยุธยา province.
อยุธยา
อ๋อ
อ่าเขามาจากอยุธยาอยุธยา province, yeah.
province. I'm yes yes go to
Province.
like elephant and
Yes.
to
And
วัดป่าเลไล temple.
อ๋อวัดป่าเลไล
วัดป่าเลไล
เลไลวัดพระเลไล temple, yeah.
Yes, I'm definitely come back
Wow, so amazing.
Bangkok จัด now.
You go with your friends, right?
Yes, my friend and my sister, my friend น้อย
อ๋อพี่น้อยสวัสดีค่ะ
ใช่ ใช่พี่น้อยเด้อ
I would like to know you.
นี่แหละนี่แหละ
He is
สวัสดี
พุ่มพวง
boyfriend.
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อยสวัสดีค่ะ
Is boyfriend น้อย
And
Yeah.
ฮัลโหล
ว้าว
Hello.
สวัสดี Hello.
ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล
How are you?
My name is Sia.
Hi, hello, hello.
I'm good, I'm good.
I'm good also.
My name is Sia.
Yeah.
May I have your name, please?
อืม
You produce your name, your name.
Thomas Marshall.
May I have your name, please?
Thomas Marshall. Thomas
Miss.
Marshall.
Most nice to meet you here.
Marshall, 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 right?
Nice to meet you.
Marshall.
Marshall,
<laughs>
Marshall. อืม
Where are you
Yeah.
What is your name?
from?
What is your name?
Excuse me, where are you from?
Raleigh, North Carolina, United States of America.
Oh, Carolina, not
นอร์ทแคโรไลนา
Carolina.
Carolina, right?
อ่า
Not Carolina or South Carolina
ใช่คือก็ได้
Yeah.
from United States. Yeah. Wow. Carolina is a beautiful city.
Hello.
Yeah.
Yes.
Near the sea, near the beach, beautiful beach.
Yes.
South of America, in South of America ครับ
พี่น้อยโชคดีจังเลยอ่ะ
ใช่น่าจะ
พี่น้อย
And I work on a ship.
Yeah.
คืออยากรู้จักพี่น้อยมากเลยได้ยินแต่ชื่อวันนี้สวัสดีแล้วก็ขอบคุณแล้วก็ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ
นี่แหละนี่แหละ ดีใจ คุณน้อยคุณน้อยดังละ
อยากรู้จักมากเลยค่ะ <laughs> นี่ได้ยินแต่ชื่อค่ะ
คุณน้อยดังละ คุณน้อยมานั่ง พูดอะไรนิดหน่อยหน่อยคุณน้อย
เอามาตรงนี้เดี๋ยวหนูเอาเก้าอี้มา
คุณน้อยมานั่งพูดอะไรนิดหน่อยหน่อยให้เพื่อนฟังหน่อย
เอาเก้าอี้มา
สร้างแรงบันดาลใจให้เพื่อนเราฟังหน่อยคุณน้อยอ่ะ
น้อย
โอเค
พูดเล่าให้ฟังหน่อยเล่าให้ฟังหน่อย
พี่น้อยคือครูคน
อ๋อน้อย
วันนี้
หนึ่ง
น้อยเป็นศูนย์จริงๆค่ะถ้าน้อยทำได้ทุกคนก็ทำได้ค่ะครูเป็นผู้ช่วยที่ดีเป็นโค้ชที่ดีถ้าเรามีโค้ชที่ดีครูที่ดีเราจะมีความมั่นใจน้อยเป็นคนที่ไม่มั่นใจอะไรเลยแต่พอน้อยคุยกับครูแล้วครูทุ่มเทให้น้อยน้อยน้อยขอบคุณมากค่ะครูเพราะว่าครูเสียเวลากับน้อยเยอะมากกว่าคนอื่นแล้วทีนี้น้อยแต่ไม่ทำให้ครู
เออ ยินดีเลยคุณน้อย
ผิดหวัง
เสียใจแต่ต้องสู้
ภูมิใจภูมิใจมาก I am so proud of you, Michelle. I am so proud of your girlfriend. Your girlfriend is so great.
Yes.
She is so great. She is lovely student.
ไม่เป็น
Yeah.
Yes.
เลย
She's a very happy lady.
Yeah, she's struggling. She will try everything for her English is better.
Yes.
Until you see her, you see you, she see you, yeah,
Yes.
she see you, you are so เขาเรียกว่าอะไรล่ะ
Very good.
You are so great guy to have you her to be your partner, a good partner. She is a good lady, a good Thai lady, 100%, 100%, yeah.
Yes.
อ๋อสุดยอดคุณน้อย
What's wrong?
หล่อด้วยอ่ะ
Hello, everybody.
แฟนพี่น้อยหล่อด้วย
น่ารักมากใจดีแฟนน้อยใจดี
เป็นคนใจดีใจดี
มากค่ะ
You are so kind.
Is handsome and
Your girlfriend told me
Look handsome.
look handsome.
Sexy, sexy.
My boyfriend is so kind from United States. Yeah, maybe he will visit me in Thailand. She told me before, but now she can do it already. She's so lucky to see you like
Yes.
it's a good partner. You are
Yes.
a good partner. You all are a good partner. Yeah,
I agree.
you are good, you are nice, and your
I agree with you.
ตอนนี้พี่น้อยอยู่ไหนคะเนี่ย
girlfriend is really very nice Thai lady.
Yes.
Yeah. <laughs>
Very happy. She's a happy lady.
Yeah, I'm so happy to see you all.
Yeah.
Yeah. Can you say something in English? Can you say something in English with our friend here? Yeah. คุณ
Me or her?
Yeah.
Me. I work on a ship. Oh, for them.
You can speak. You can speak on time.
Can you say something about you,
Me?
to know about you more in our group friend here?
Yes.
Yeah.
Yes. I'm ready. I work on a ship, so I go out to sea a lot, and I've been to many places because my job takes me to a lot of places. And I work on an oil tanker.
ครูหายค่ะ โอเค
Is this your first time? Is this your first time?
In Thailand, yes.
Is it your first time to visit Thailand? Right?
Yes.
First time?
แรก
Wow ครั้งแรกเลยนะครับที่มาประเทศไทย Because of your girlfriend, right? Because of your girlfriend only.
Yes.
Your purpose. Your purpose.
เออเด็
Wow. You are so warmly kissing your partner. <laughs>
What's wrong?
คุณน้อยคุณน้อย Wow. First time. How long have you been visiting here in Thailand? How long have you been?
I came on January 9th.
January.
Okay, January. Yeah, okay. One month, right?
I will stay 1 month. I will go home, and then I will come back again in
อืม
Oh, come back again and again, again and again, because you have
April. Yes.
เขาเรียกว่า because you have a good partner, a good
Yes.
the nice girlfriend.
Yeah.
Only คุณน้อย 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 her name is คุณน้อย nickname, her nickname is คุณน้อย
Nickname พุ่มพวง
น้อย is mean small, smaller and smaller แต่
Yes.
but you have a big heart and big heart with her, right?
Yes, I'm going to move to Thailand and live here. I'm going to live in Thailand.
Yeah. Oh, you am going to live เขาตั้งใจนะครับ จะมาอยู่ที่ประเทศไทย for sure. Wow, I'm going, you mean I'm gonna living in Thailand
Thailand.
in the future, in the short future, right?
Yes. Ubon.
Yeah.
Ubon.
Yeah.
อุบลราชธานี
Wow.
เดือนเมษาเขาจะกลับมาอีกเดือนเมษาเขาจะกลับมาอีกครั้งอาจารย์
อ๋ออุบลราชธานี
เพื่อมาซื้อบ้านอยู่ที่ จังหวัดอุบลราชธานีใช่ค่ะ
near our country
ใช่
is so amazing province to visit there.
Yes.
อุบลราชธานี is so amazing near โขง River โขง
Yes.
River,
Yes.
the longest river.
She
ในเมืองเหรอคะพี่น้อยอุบลในเมืองเหรอ
Yeah.
คะ
Noi is from Ratchathani.
รอบนอกครับ
He's amazing. She's an amazing lady. She's from Ubon Ratchathani.
น้อย Amazing
Amazing lady โอ้คุณน้อย
น้อย Amazing
<laughs>
No,
มวยถูกคู่มวย
if
สุดจริงๆสุดจริงๆ
ถูกคู่
Ubon Ratchathani have people like Noi, then I want to live there. So if people
น่ารักอ่ะ
come from there, I want to live there.
น้องคุณสยามมีความสุขไหมเราพวกเรามีความสุขเนาะ
น่ารักมากเลยอ่ะ
เราเห็นครอบครัวของเราถึงฝั่งถึงฝาแล้ว คุณน้อยถึงฝั่งถึงฝาแล้ว
น่ารักน่ารัก I feel jealous
ถึงฝั่งถึงฝาแล้ว
รู้สึกอิจฉาแล้วค่ะ
You jealous?
อิจฉาอิจฉานะครับ อิจฉาและปรารถนาดี I am pressure, I'm so pressure,
<laughs> ใช่ อิจฉาและ ปรารถนาดีค่ะ
I'm so pressure.
ใช่ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมาก thank you, thank you, thank you.
Yeah, wow.
<laughs>
คุณน้อยจะมาอยู่ประมาณตอนนี้จะพากันไปเที่ยวที่ไหน จะพากันไปไหนล่ะ
ก็จะกลับอุบลค่ะเรา
คืนบอก กลับคืนนี้บอก
กลับคืนนี้ค่ะ
กลับรถไฟค่ะรถตู้
คืนนี้ค่ะ
อ๋อ
นอน
สุดยอดจริงๆ
ค่ะเพราะว่า
นี่แหละเขาเรียกว่ารักแท้นะครับ
ก็
You have a real love นะครับ No matter where you are, yeah, it's far or not, no matter, only you have a good love. Yeah, you are so close, you are so close, like a heart close to close, close to close.
Yes.
หัวใจอยู่ใกล้กันเห็นไหมล่ะ Close to close, and you quite often to kiss her like you love her so much.
Oh, yes. Oh, yes.
Michelle
คู่
เออสุดยอด
นิวน้อย
เออ
nickname พุ่มพวง
คุณน้อยเล่าประสบการณ์ให้เพื่อนฟังหน่อยทำยังไงจะมีแบบบางคนเขาก็อยากมีรักที่ดีแบบเนี้ยทำยังไงมันจะมีประสบการณ์มาอยากมีแบบนี้หลายคนที่เขาอยากตรงนั้นเล่าหน่อย
Oh, yes, bye.
คุณน้อยเล่าประสบการณ์หน่อย คุณเลยาคุณเลยาเป็นยังไงเนาะเห็นภาพแบบนี้แล้วคุณเลยาเป็นยังไงมีความสุขมากไหมน่าจะมีความสุขมากกว่าคุณน้อยเลยนะ
ต้องเข้าห้องแอร์ก่อน
ว่านี่
อ๋ออย่า
ใช่ hot hot hot
มันร้อนตอนนี้
พี่น้อยแชร์ประสบการณ์หน่อยค่ะ อยากมีอย่างนี้บ้าง
คุณน้อยแชร์ประสบการณ์กับคุณเลยาคุณเลยาเป็นพี่สาวนะ เป็นพี่สาวของคุณน้อยหรือว่าเป็นในฐานะเป็นแม่ก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าคู่นี้เนี่ยได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาเพิ่งมารู้จักกันในเพจครูโทนี่นะ แต่ว่าความการช่วยเหลือความมีน้ำใจการแบ่งปันกันมันมากมายนะครับมันมากมายมันล้นเหลือ นี่แหละคือมิตรภาพที่แท้จริงนะครับ เนี่ยคุณเลยาคือสิ่งที่คุณเลยาเล่าให้ฟังอยู่เรื่อยๆ ตอนนี้พิสูจน์ได้แล้วแหละว่าคนทำดีต้องได้ดีนะครับ คนสู้คนที่ต่อสู้เรียนรู้ พัฒนาตัวเองก็จะเจอสิ่งที่ดีๆ ใช่ไหมคุณเลยา
ค่ะก็ดีใจด้วยกับคนที่ประสบความสำเร็จในสายนี้นะคะ แต่ละคน
แน่นอนครับ เนี่ย อันนี้คือตอนแรกไม่ได้วางปากวางเป้านะไม่ได้มีเป้าหมายนะ ตอนแรกไม่ได้เกี่ยวกับว่าจะมาหาแฟนนะเขาเรียนเพราะเขาอยากไปเกี่ยวกับอาชีพโยคะเขาอยากพูดภาษาอังกฤษอยากสั่งเป็นภาษาอังกฤษบางครั้งเขามีลูกค้าฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยพอสุดท้ายตัวเองได้ภาษาอังกฤษกับมีแฟนฝรั่งเขาเนี่ยนี่แหละมันเป็นอย่างนี้เขาก็เป็นคนโสดนะ